คนที่เกิดราศีเมษ ราศีเมษเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับใครที่เกิดนะใครที่เกิดในช่วง สิบสี่ เมษายนไปจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมมาฟังเกณฑ์ดวงชะตาปีพศหกสิบสี่นี้ว่าจะเป็นยังไงจะปังหรือจะไม่ปังหรืออะไรยังไงนะครับนะเดี๋ยวเช็คดวงราศีเมษก่อนเลยราศีเมษปีนี้ราศีเมษตกพระพาย นะครับราศีเมษตกพระพายนะราศีเมษตกพระพายเปิดหัวดวงชะตาราศีเมษตามลัคนา นะตามลัคนาก็คือตามเลขวันของเรานะเลขวันของเราแล้วก็ตามเดือนของเรานะครับเนาะอ่าราศีเมษในปีนี้ราศีเมษในปีนี้นี่นะนะช่วงต้นปีราศีเมษยังไม่ค่อยราบรื่นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะดวงชะตาราศีเมษยังมีดวงดาวซึ่งเป็นดาวเสาร์เข้ามาครอบอยู่ในช่วงลัคนาของปีนี้อยู่แต่ดวงชะตาราศีเมษจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงเดือนกุมภาเป็นต้นไปราศีเมษดีในที่นี้การงานการเงินจะค่อนข้างที่จะดีหน่อยเพราะว่าในช่วงปีที่แล้วค่อนข้างที่จะหนักและค่อนข้างที่จะเหนื่อยมีแต่การจ่ายและการเสียแต่ราศีเมษนี่ค่อนข้างที่จะได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองดีในช่วงของปลายปีเป็นต้นไปนะราศีเมษจะดีในช่วงของปลายปีแต่ถ้าจะให้เริ่มเริ่มดีขึ้นก็คืออยู่ในช่วงของเดือนกุมภาแต่ถ้าจะดีที่สุดเลยในราศีเมษนะครับราศีเมษจะอยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป เดือนพฤษภาคมราศีเมษจะขึ้นนะคนที่เกิดในช่วงระยะเมษาเดือนเมษาสิบสี่เมษาถึงนะสิบสี่เมษาถึง สิบสี่พฤษภาราศีเมษนี้จะมีโชควาสนานะทั้งการงานอาจจะติดขัดเป็นอุปสรรคในช่วงระยะที่ผ่านมาทบมาเลยตั้งแต่ปีที่แล้วยาวมาจนถึงปีนี้ไม่ค่อยราบรื่นเหนื่อยหน่อยเป็นอุปสรรคหน่อยมีแต่ปัญหาหน่อยในช่วงระยะที่ผ่านมานะครับนะแต่การเงินจะดีขึ้นโชควาสนาโอกาสจะมามากขึ้นนะถ้าคิดจะลงทุนธุรกิจหรือลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการ งานต่างๆคิดจะขยายธุรกิจแนะนำให้ พิจารณาและเริ่มในช่วงเดือนพฤษภาเป็นต้นไปจะดีมากๆนะครับเนาะนะจะดีมากๆถามเกี่ยวกับเรื่องของความรักยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดในช่วงระยะนี้นะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยราบรื่นค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยลงรอยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้อยู่ร่วมกันเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่ราศีเมษจะดีอย่างหนึ่งคือการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะการเงินจะค่อยๆดีขึ้นในปีนี้นะใครที่ติดขัดเป็นอุปสรรคตั้งแต่ปีที่แล้วหรือ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาพอมาปีนี้การเงินจะเริ่มดีขึ้นสุขภาพจะเริ่มดีขึ้นนะสุขภาพจะเริ่มดีขึ้นนะครับนะสิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามาสู่ในชีวิตจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากในปีนี้สำหรับราศีเมษนะครับนะอ้าวราศีเมษเอาฟังคร่าวๆประมาณนี้ นี้ก็เป็นแนวประกอบดวงราศีก็ให้เอาไปพิจารณาแต่ที่เหนือบากแรงแล้วทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะทำความดีและทุกคนก็ต้องนะทุกคนก็ต้อง นะคอยดูแลนะเขาเรียกว่าอุปถัมภ์อุปถัมภ์ผู้ที่เลี้ยงดูเรามาทุกคนจะไม่ขาดเลยนะทุกคนจะไม่ขาดเลยนะนะอุปถัมภ์พ่อแม่บิดามารดาปู่ย่าตายายที่เลี้ยงดูอุปถัมภ์เรามาเนี่ยให้ดีการเงินการทองของเราก็จะดีอยู่แล้วเพราะเขาเป็นผู้ให้กำเนิดเกิดเรามาถ้าเราได้อุปถัมภ์หรือดูแลเขาการเงินการทองก็จะดีปีนี้แนะนำว่าถ้าจะทำบุญอะไรให้มากหน่อยทำบุญกับครอบครัวให้มากทำบุญกับครอบครัวให้มากดูแลบิดามารดาดูแลปู่ย่าตายายนะให้เขามีความสุขให้เขาสุขสบายให้เขาอิ่มท้องให้เขารู้สึกมีความสุขกับเราในปีนี้และสิ่งดีๆจะเข้าหาคุณมากๆเลยในปีนี้นะถ้าเหลียวคลิปหน้าอาจารย์ก็จะมาคลิปหน้าอาจารย์ก็จะมาทำว่าคนที่เกิดในช่วงวันไหนเดือนไหนในปีไหนว่าบูชาอะไรเสริมอะไรแล้วจะเสริมเข้าไปในให้ดวงมันปังๆเฮงๆได้เงินได้ทองมากขึ้นเพราะฉะนั้นดวงชะตาในปีนี้อาจารย์หยิบยกในเรื่องดีๆในแต่ละเดือนในแต่ละราศีของแต่ละคนที่เกิดในแต่ละราศีมาให้เพราะฉะนั้นก็ฟังเอาเป็นแนวทางเอาไปพิจารณานะครับนะคนไหนดีอยู่แล้วถ้าไม่หาไม่ทำคิดว่าว่ามันจะดีเดี๋ยวก็ได้มาเพราะฉะนั้นต้องดีแล้วก็ต้องหาต้องทำต้องค่อยๆสร้างไปนะจะดีขึ้นนะบอกว่าถ้าดีแล้วเนี่ยโอ้ดวงดีไม่ต้องทำอะไรนอนเดี๋ยวก็ได้ไม่อย่างนั้นมันไม่ได้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นดวงดีเราก็ต้อง รีบไขว่คว้ารีบเอาเพราะเหมือนกับน้ำขึ้นก็ให้รีบตักเพราะดวงเราดีแล้วโอกาสดีมาคนนี้ให้งานคนนี้ให้งานสิ่งดีๆเข้ามาเราก็รีบตักให้มันเต็มไว้นะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาปีนี้ขอให้ทุกคนมีโชคลาภอาจารย์ก็มาฟันผ่าดวงสิบสองราศีให้ทุกคนได้เอาไปเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและเอาไปประกอบในการใช้ชีวิตให้ระมัดระวังคนไหนที่ตกราศีที่จะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังและก็ดูแลตัวเองมากขึ้นจากที่ดูแลคนอื่นจากที่ ลุยให้กับคนอื่นมากก็มาดูแลตัวเองหน่อยอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นก็คือให้พิจารณาแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากหน่อยแต่ยังไงในที่สุดแล้วนะก็ขอให้ทุกคนในแต่ละราศีที่เกิดในแต่ละราศีเกิดในแต่ละเดือนแต่ละปีรวยมีโชคมีลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีพศใหม่นี้นะขอให้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของทุกคนจงมีแต่ความสุขมีแต่ความร่ำรวยมีแต่โชคแต่ลาภที่สำคัญ ต้องติดตามช่อง YouTube พญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีของอาจารย์ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องพญาเต่านาคราชเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับเนาะอาจารย์ก็จะสร้างผลงานดีๆมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ก็จะมาเล่าสู่ฟังมีโชคลาภตัวเลขอะไรก็จะมาเล่าบอกกันไปหรืออาจารย์ไปสถานที่ไหนก็จะมาเล่าสู่ฟังนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกด Subscribe กดแชร์นะเรื่องราวดีๆให้ทุกคนนะเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างได้ฟังร่วมกันวันนี้อาจารย์จากไปแล้วรวยครับทุกคน